พ่อใหญ่ฮีโน่
ยังแม่
มาหาเจ้านี่ละ
เออมากับมาตัว <laughs> จะได้แม่
โอ้ยค่อยว่าสิมาถามเบิ่งอันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสาหร่ายแดงกับเลอฟ้า
โอ้สั่งไปตั้งเมื่อใดนี่
โดนเลยเด้ ได้2 มื้อ 3 มื้อแหละ
2-3 มื้อล่ะ
แม่น
ป้าเท่ากับเรื่องวะ
ยามใดก็ให้ค่อยมานำเจ้านี่
บ่ <laughs> คนหลายไหมคนหอบประเทศเอารถ จักมองไหนเป็นมองไหนบางมือเข้าบ้านคำมับยังวะ
โอ้โทรนำโทรตามนี่ก็ติดยากเนี้ย
สงสัยมันสิบ่มีคืนเนาะ
บัดนี้ค่อยสิโทรเข้าศูนย์เขาพุ่นดอก
เออโทรไปโลด 0894223471 เดี๋ยวเฮาไปส่งให้แต่ว่าคันมาแล้วก็ดีแล้วนี่อยู่ในรถนี่เอาบ่ล่ะ
เอาละนะ
เอามันบ่
เอา
ยังแน่
น้ำสาหร่ายแดงกับเลอฟ้า
น้ำสไลด์แดงครับเรือฟ้าเนาะ สบู่เบิดแล้วบ่
แม่น เบิดแล้วเอาไปนำก็ได้
บ่เอา <laughs> เอาสบู่อีกบ่
เอา
บ่
เสียเป็น อาบน้ำ
ใส่ดีขนาดนั้นบ่
ใส่ดีคัก
ผู้นี้อยู่ในรถนี่ห่วยบ่เป็นไฟกูดับบ่วะ มันก็บ่ซักซั่น
บุ้ยแต่ซักผ้าพุ่นวะ
เออกูบ่ได้ซัก เครื่องซัก
ว้าย เครื่องซัก
เออ
โอ้ยจะไม่ได้ผัวผู้ฮู้ผู้ดีคักเนาะ ใช้ซักผ้านึ่งข้าวเป่าไฟก็ได้
อย่าไฟดับเด้ห้ามันนี่ คัน ถ้าเขาบ่ได้ดอกแว่เอ้ย เสื้อผ้าเจ้าของก็หลายอยู่ซักเอานั่นละ ยามเขายาก เขาว่างเขาก็ซักเอาซอยกัน โอ้ย
พี่นางไปไสสัน
สมนั่นบ่ บ่ต้องไปถามหาดอกแต่ละมื้อแต่ละเว้นนั่นมันก็สิซ้อนกันไปนั่งเฝ้าไร่ผ้าแพร่คือเก่ามันตัว
ว้าย นั่งเฝ้าลายผ้าแพร
เออ กูเบื่อจังวะ เขาก็ซอยกันเอาธรรมดาผัวกับเมีย <laughs> โอ้ยเนี่ย มันเสือไผล่ะเนี่ยมันเสือกูได้นี่ เอามาผิดได้นี่ โอ้หลายตัวอยู่ ว่าอะไรจะมาหัวควันอีก อีเว้ มึงหัวควันยังไงแม่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเคยบอกเคยเห็นเจ้าซักผ้าตะเคือ
เอา กูก็ซักเสมอได้ล่ะ
ว้
เดี๋ยวนี้มันมาตรฐานสากลแท้
อุ้ย
อยู่ขั้นเฮานี่แบ่งเวรกันเด้
ว้า
บ่ว่าสิเป็นซักผ้า เฮ็ดกับข้าว ถูบ้าน
โอ้
ผัวกับเมียมันต้องซอยกัน
ปาด
สิทาแต่ไปจ้างคนนั่นบ่ เจ้าของก็ว่างแล้วก็มาเฮ็ดเอาซั่นตัว
พูนน่ะ
คือจังซักผ้านี่ก็แบ่งเวรกัน
แบ่งฮอดเวรซักผ้าพุ่นนะ
เออ อันตัวมันจังบ่ได้เนียงกันของเจ้าของก็ส่วนหลายดอกว่าผ้าก็ได้
มื้อใดล่ะเวรเจ้าซักผ้าบัดนี้พ่อใหญ่ฮีโน่
ซาดนี่ทั้งซาดเวียนกู
ซาดนี่ทั้งซาด
เออ เอาก้อนเขาดิ ซักตัว
แล้วเวรเขาได้สันอีพ่อ
ซาตา
ว้าย ซาดหน้า
นี่สั่นตัว ฮอดซาดหน้ามึงตายแท้ มึงต้องมาเอิ้นหากูดอกบัดนี้ ไอ้ที่ซอยมึง มึงอยู่แท้ล่ะ
โอ้ยพ่อผู้ดีไง ไปไปเอาของไม่ค่อย ฟ้าวด้วยนี่
มีหยังแน่ก็มีน้ำสไลด์แดงเนื้อฟ้าบ่
เฮ้ยนะ ผู้นี้แฮงฟ้าวอยู่